ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน ดอนท้อยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้ออัน เขาออกพรรษาเนาะสาเนาะคนบ่หลายพี่น้อง มากับสาธิตมาสวัสดีพี่น้องสักวัน มาสวัสดีพี่น้องเฮา
สวัสดีครับผมแม่น้อง ผมเป็นสารสัตว์เด้อมื้อนี้ว่าสิ พาพ่อแม่น้องมาชมราคางัวนะครับราคาควายครับอยู่ บ้านดอนท้อยครับ
ทางดอนท้อย
อำเภอ
อากาศ
อำนวยครับ
จังหวัด
จังหวัดสกลนคร
เปิดทุกมื้อ
เปิดทุกมื้อวันจันทร์นะครับเด้อ
วันจันทร์วันจันทร์พี่น้อง มื้อนี้มื้อเข้าพรรษาเนาะสาเนาะ
แม่นครับ
เข้าพรรษารถมันรถบ่อัน มีคนมาหลายพี่น้องตลาดก็คือตลาดห้างนี่ละ คนบ่ค่อยหลาย พี่น้องงัวก็บ่ค่อยหลาย
เบิดแล้วเขาจะแล้ว
เขาก็อยากหนีเนี่ยพร้อมเนาะ
เมื่อแล้ว
มาพี่น้องมา แม่ใหญ่ๆงามๆของห่างควนแล้วเราบ่อยู่ดอกพี่น้อง นี่พี่น้อง
บ่ค่อยไปหมุนซักไป
ได้ขายบ่ล่ะหัวหน้ามื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ขายเด้อแต่ว่าผมบ่ได้ไปเปิดเบิ่งโทรศัพท์อยู่
เขาเจ้าไปอัน ไปทำบุญเนาะ มันละบ่มีคนมาหาไผละอันแม่นี่
ของนี่ของน้องนี่
บ่โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาโพดมาโพด
จักบาทละหัวหน้าของเฮานี่
กูจะแก้
ราคาหลายปานใดนี่
40,000บ่
เอ้ยยังได้45ครับกับลูก
แม่แม่ลูกเนาะ
ครับ
จะได้หลายตาย
แม่ลูก45
ผมขายผมนี่
โอ้ราคา45พี่น้อง ลูกจักตัวละหัวหน้า
ลูกไอ้สามตัวครับ
ลูกสามตัวแม่สมไปนี่
ยังครับขึ้นแล้ว
แม่ขึ้นแล้วยังผสมพี่น้องแม่สูง120เนาะ24 25เนาะ
แง่เงินกูเด้อ
อันแม่นี่เด้บัดนี้
ฮะแม่น่ะ32
32,000แม่ท้องว่างบ่
ครับขึ้นแล้วอันนี้
โอ้อันนี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้อง สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
อยู่ได้ตัวนี้
130 35พี่น้องเป็นแม่ท้องว่าง ราคา
ตัวนี้32,000
32,000เนาะห้อยหยังล่ะซื้อเฮา
ห้อยอ่ำครับ
ห้อยอ่ำทั้งใดบ้าน
เซกาครับ
เซกาเบอร์โทรติดต่อ
061
061
357
357
3750ครับ
3750เด้อพี่น้องเด้อห้อยอ่ำพี่น้อง นี่แม่สาวพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอา มีรถส่งเรียบร้อยเนาะ
ครับผมระยะ50กิโลส่งฟรีครับ
โอ้ 50โลนี่ส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้อง อันนี้แม่ลูกแม่ลูก เออแม่เป็นสัตว์แล้วเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเบิ่งพี่น้อง
สบายดี
บ่
ของผมครับผมอันเปิดราคาไว้6,500นี่
65เนาะ
ครับ16,500
16 16,000
16,500
6,500
อีบี้สู่บ่ถอย
กระบี้สู่บ่ถอยเพิ่นว่ามันมีลูกบ่ล่ะเนี่ยนี่
ลูกมันขายแยกออกแล้วครับ
แยกลูกไป
แยกลูกไปแล้ว
กระบี้สู่บ่ถอยเครื่องแดงเนาะ
ฟาร์มกาดำน้อย เออพาเพ
16ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้อยู่ครับแต่ว่าลดได้บ่หลาย
ต่อได้หลาย ลดได้บ่หลายคันต่อ คันต่อได้ ห้อยหยังล่ะ ซื้อเฮาซื้อว่าจังได๋ล่ะ
ผมบ่ครับ อันเสื้อนตู้กา
ตู้กา
เข้าคูหาต้องกาไว้ก่อน
เออ เบอร์โทรติดต่อ
084
084
4198
4198
105
105 มาจากตัวละ
กาคือเก่า
กาคือเก่าเนาะ
ครับผม
กาคือเก่า
โอ้ย แต่ว่ามันบ่ได้กัน
ห้อยกาเนาะ เหลือตัวเดียวเลยบ่ได้ห้อย
เหลือตัวเดียวครับ
อ๋อ เหลือตัวเดียวพี่น้อง
ขายเท่าไหร่ก็ขายได้
ขายเท่าไหร่ก็ได้
เอา 18 เอา 18 มาแต่วัดหมอ ขายเลย เที่ยวละเขาซื้อเหล้าตัง
เบิ่งของห้อยไผ่พี่น้อง แม่ลูก มื้อนี้คนไปวัดเนาะ คนไปวัดเบิดพี่น้อง มื้อนี้มันบ่มีคนมาเลาะงัว มาพี่น้องมา มัน
แม่ลูก
แม่ลูกพี่น้อง ลูกกับลูกแม่อย่างดีเนาะ
มีใบมีหลอด
แม่สมเรียบร้อย
ครับ
ลูกก็มีใบ
ลูกบ่มีใบ มีแต่แม่
โอ้ มีแต่แม่พี่น้อง แม่ก็สมแล้ว ราคาแม่เพิ่น
52,000 ทั้งแม่ทั้งลูก
52 แม่ลูกเนาะ
52,000
สมหยังไว้ในท้องเพิ่น
เดี๋ยวนะ มันใบใดกันแน่
52,000 พี่น้อง แม่ลูก
52,000
เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ช็อกโกแลตเนาะ
ครับ
สมไว้ในวันที่ 19 เดือน 8 พี่น้อง
19 เดือน 8
แม่เพิ่นเนาะ
ครับ
ราคา 52,000 มันสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
สูง 140 กว่าจะได้
140 เนาะ
140 บวกครับ
เป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
142 43
142 43 พี่น้อง ราคา 52 นี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ ต่อได้
ต่อรองได้ทุกตัวพี่น้อง แข้งขาเล็บเพิ่นดีอยู่พี่น้อง หน้าตาก็ดี มาแม่นี่เนาะ
ครับ
ลูกดำ
32
ลูกดำพี่น้อง ราคา 32,000
ครับ ลูกแรก
ลูกตัวผู้ ลูกผู้ แม่สูง 120 20 กว่าเนาะ 25 บ่ ความสูงเพิ่น ลูกตัวผู้เป็นลูกแรกคือกัน
ลูกแรกคือกัน
แม่ก็สมไปแล้ว
แม่สมเดือนกว่า
โอ้ แม่ก็สมไป
เกือบ 130 จะได้แม่
ความสูงเนาะ
ผมสูง 163 นี่
โอ้ แม่เพิ่นเกือบ 130 พี่น้อง
130 ได้
ราคา 32,000
32,000 ต่อได้
เข้ามาต่อเอาเนาะ
ครับ
มาอีกแม่นี่
แม่มานครับ
แม่ขาวนี่เนาะ
แม่มานประกันมานตัวนี้
โอ้ ประกันท้องพี่น้อง
ครับ 28,000
28
ครับ ท้อง 7 เดือน
ท้องได้ 7 เดือน สมบ้านๆ ไว้บ่
สมโตครับ สมบ้าน
โอ้ สมบ้านสมโตพี่น้อง
28,000
28,000 ความสูงก็ 103 เนาะ
103 ขึ้น
103 บวกๆ พี่น้อง
ตัวนี้ครับอันนี้
แม่ดำนี่
แม่ดำ
โอ้แม่ดำมีถูกด้วยเนาะนี่
บ่ครับนี่ใบ
โอ้ท้องไม่
นี่ใบมีหลอดสมวันที่ 26 เดือน
สม
8
วันที่26เดือน8 พี่น้องมื้อนี้สมวันที่ 26เดือน8 แต่ยักเดือนแล้วฮะ
นี่ครับ ครับ ครับ ก็ได้เกือบ2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
แม่สูง103บ่
136ครับ
36เนาะ เป็นว่าเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ
ว่างามหู
ว่างามแข้งขาก็ดีเนาะแข้งขาดีพี่น้อง
ครับ เปิดที่ 40,000
ราคา40,000โอ้ลำตัวยาวดีพี่น้อง
ยาวครับ
ราคา40,000ราคานี่ต่อได้
ต่อได้คุยได้ครับ
คุยได้พี่น้องราคา40,000เบิดละไป
นี่ครับ
โอ้นี่เนาะโอ้นี่ แม่สาวแม่นางหน่อยพี่น้องสาวนางแม่นาง อยู่ที่25,000เนาะแม่นี่เนาะ เครื่องแดงอันนี้ว่าโบด แม่โบดสาวหน่อย24,000นี่พี่น้อง24,000กับ25,000เกือบ103เนาะแม่นี่เนาะแม่สาว
135
35แม่นี่พี่น้อง
ปุ่นเพียงข้อไปครับ
ราคานี่ต่อรองได้เนาะห้อยไผ่เนาะ
ห้อยไผ่วานอนครับ
ห้อยไผ่ทางวานอนเบอร์โทรติดต่อ
083
083
535
535
9892
9892เด้อพี่น้องเด้อห้อยไผ่เด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรมาพี่น้องมาต่อเอา
ไอ้งัวน้อยมื้อนั้นเลย4ตัวพุ่นเจ้าบ่เบิ่ง
บ่ บักทึกนี่จะได้ลามได้แล้วบักทึก
14,500ไอ้
14,500เนาะ บักนี้ดิบักนี้
จักมาของไผตัวนี้
บ่เอาตัวเดียวนี่เนาะ
ผู้น่ะของข่อย5 ตัว 6ตัว10
โอ้แม่นเบิดเนาะ
13ตัวพุ่นน่ะบ่ได้ขายตัวเออ
13 ตัว 14,500เอาขามันหักเลยน่ะ
บักเถิกพุ่นบ่เล่าหั่นมันจักน้อยมื้อถกเข้าดอก
บ่ โอ้14,500บักทึกอยู่เนาะ
บ่แม่น อันนี้เขาว่า30,000ปลายพุ่น30,000ปลายได้เขาสิให้เจ้าดิ
โอ้ยจักแล้ว โอ้ยจักแล้วคือบอกว่า14 14อยู่โอ้4 4เส้นตัวพี่เนาะ โอ้4ว่าตัวพี่เนาะ
โอ้ตัวนี้เขาจะให้เจ้า
สี่พิษเนาะ มันสี่พิษสี่พิษว่าพิษพี่น้องโอ้นี่เนาะ
เออ14,500
นี่พี่น้อง14,500ตัวนี้นะพี่น้องเด้อ เป็นงัวผู้เนาะ
ครับครับ
14,500เป็นของพี่จะแม่นพี่น้อง อันนี้เด้อบัดนี้
อันนี้20,500ไอ้
20,500ผู้เบิดเนาะ
เถิกเถิกเถิก
เถิกเบิดอันนี้แม่ลูกเด้อ
แม่ลูก38,000
แม่ลูก
ลูกตัวเมีย
แม่ลูก38,000
ตัวนี้25เนี่ย
25เนาะ
ครับ
นี่25พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ไทยใหญ่หรือเอกเลยไทยใหญ่เนาะ
ลาดลาด
เป็นงัวลาด
ไทยใหญ่เออลาดไทยใหญ่
เนาะ
เออ
ลูกจักตัวละตัวนี้
ลูกสองงัวลูกสอง
ลูกสอง ราคาอยู่
38,000
38,000เนาะ
ครับครับ
ห้อยหยังก็คือ
ห้อยโนด
ห้อยโนดทำเต้าเนาะ
บ้านทำเต้า
เบอร์โทรเด้ เบอร์โทรก่อน
ไม่ค่อยจื้อ
โอ้ ตัว 14 เนาะตัวนั้นเนาะ
เออ 14 500
ตัวนั้นว่าแม่น
ใครต้องการเอาไป
ห้อยโหนดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ทางตำเต่าพี่น้อง เป็นงัวเนื้อ งัวผู้
093
093
064
064
5284
5284 เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยโหนดถ้ำเต่า มีหลายรุ่นหลายขนาด
หลาย
งัวเล่ก็มี ผู้ใดสนใจก็โทรมา งัวแม่ก็มี งัวผู้ก็มีพี่น้อง มีหลายขนาดเนาะ ครับ พี่น้อง แม่นเบิดของในห้อยโหนด ไปสุดสุด สุดก็แม่นพี่น้อง แต่ว่าตัวนั้นบ่แม่นเด้อ 14 นั่น
บ่แม่น งัวใหญ่ตัว
งัวใหญ่เพิ่น โอ้ พ่อพันธุ์เท่าไหร่ล่ะหัวหน้า พ่อพันธุ์เฮานี่
45 ครับ
45,000 เสื่องได้เด้อเนาะรุ่นเนาะ โอ้ กำลังหัดเสื่องพี่น้อง ป้าพี่น้อง ราคา 45 ลูกบักหยังล่ะนี่
CY169 ครับ
CY169 พี่น้อง ความสูง 104 ขึ้นไปเลยเนาะ
ครับ 104 อยู่ ใช่ 145
ผู้ใดต้องการเฮ็ดพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ งามเด้
เท่าไหร่มองได้เอามาสิ
ลูก CY เพิ่นว่า
แบ่งกันผู้ขายก็
เล็บก็ดีพี่น้อง ราคา 45 นี่ต่อได้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ ครับ ต่อได้อยู่
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ
062
062
993
993
8216
8216 ห้อยหยังล่ะชื่อ
สุวรรณจักรฟาร์มครับ
สุวรรณจักรฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางใดบ้าน
อยู่หมูหม่นครับ
หมูหม่น หมูหม่นพี่น้อง ตำบลบ้านเตย
นครพนม
นครพนมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเบาๆ พี่น้อง 45 เนาะ แม่นบ่ล่ะ
ฮ้องครับ
เออ ราคาฮ้อง 45 ราคานี่ยังต่อได้อยู่พี่น้อง
ต่อได้อยู่ครับ ต่อได้
ต่อได้เนาะ
ตา ตา ตาเปิดราคา
อันนี้ มีแม่สาว เปิด แม่สาวน้อย จักบาทนะแม่สาวน้อย แม่นาง แม่นาง
27,500
27 เนาะ
27,500
27 27,500 พี่น้อง เล็บก็ดีพี่น้อง 27 เป็นแม่นางน้อย
ครับ หูคือเต่านี่
แม่นาง อุ้ย แม่นางน้อย เครื่องดำข้าเลย มึงระวังดีๆ เครื่องดำเนาะ
ครับ เครื่องดำ
เครื่องดำพี่น้อง เครื่องดำ ราคาอยู่ 27
27,500
500 พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อรอง
ห้อยหยังล่ะชื่อ
ห้อยต้าครับ
ห้อยต้า เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทร 087
087
1212
1212
025
025 เด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อย แม่นางน้อยพี่น้อง
ส่งฟรี
100 โลนี่ส่งฟรีพี่น้อง ราคา 27 ยังต่อได้อีกเนาะ ต่อได้พี่น้อง ต่อได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปออกเมือ พาเมือเด้อพี่น้อง มันสายแล้วมื้อนี้ พาไปเฮ็ดบุญ มื้อนี้คนมาหลายเนาะ มันเขาเจ้าเฮ็ดบุญ เขาเจ้าไปวัดพี่น้อง มาพี่น้อง มาพักกันเมือเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ คนบ่หลายมื้อนี้ พาออกเมือแล้วพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ